สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมช่อง Nine P Channel อยู่นะฮะ วันนี้นะครับ เรามาย้อนวัยเด็กกันนะฮะ ด้วยเกมดีดลูกแก้วนะฮะ ผมจะเล่าก่อนว่าคอนเทนต์เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ก็คือการละครั้งหนึ่งเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะฮะ ผมเนี่ยนั่งดูทีวีอยู่ แล้วทีเนี้ยก็นึกขึ้นได้ว่าโทรศัพท์อะตังค์หมด ก็เลยเข้าห้องไป จะไปหยิบกระเป๋าตังค์ ดันไปเหลือบไปเห็นกระปุกลูกแก้วนะฮะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าสมัยเด็กเนี่ย เราเป็นเซียนลูกแก้วมาก่อนนะฮะ ก็เลยร้อนอกร้อนใจนะฮะ
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ต้องมาชวนเพื่อนเล่นในวันนี้นะครับผม
ถ้ามาเก็บกูชนะเรียบ
ก็ เอาอีกคลิปไหม โอเคนะครับกติกาของเราก็คือคนที่ได้ที่โหลนะครับ จะโดนลงโทษที่โหลกับรองโหลโดนลงโทษนะครับ แต่ยังไม่บอกนะครับ ว่าจะโดนลงโทษอะไรนะฮะ เดี๋ยวไปรอดูรอชมกันเลยนะครับผม อ้าวอธิบายกติกา
ตัวแรกนะครับ เราต้องโยนลูกแก้วนี้ไปตรงหลุมที่เราขุดไว้นะครับแล้วคนที่โยนใกล้หลุมที่สุดคือได้เล่นคนแรก
ทำไม
แต่ถ้าเกิดใครโยนเข้าหลุมตั้งแต่แรกเลยก็ได้หลุม5นะครับ
แล้วเรานับหลุมยังไง นับหลุมอะ
ถ้ายิงโดนฝ่ายตรงข้ามก็ได้ หรือยิงเข้าหลุมก็ได้ครับ
เล่นกี่หลุมทั้งหมดกี่หลุม
เล่นกัน 9หลุมครับ
แล้วเราจะชนะยังไง
ก็ถ้าเกิดได้หลุม9แล้ว เราต้องยิงฝ่ายตรงข้ามจะเรียกว่ามันนะครับแล้วเราก็ต้องเข้าหลุมพัก
แล้วไงต่อ
แล้วเราก็ยิงฝ่ายตรงข้ามเซลล์คือเราชนะครับ แต่ถ้าเกิดถ้าได้หลุม9แล้วเรายิงลงหลุมคือเริ่มหลุม1ใหม่ครับ
นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยครับผม
ยิงเลย เอาเฟ
โอ้โห
หัว
ยอด ลอง
แค่นี้นะ แล้ว
ไปครับเดี๋ยวให้เจมส์ก่อนเดี๋ยวกูเอามาเลย ต่อไปดังแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเกือบ ต่อไปทัด เย็ดไอ้พลไอ้พล โอ้หลุดมาไกลเลย
เจ้าของช่อง
สมัยเด็กเนี่ยเราเป็นเซียนลูกแก้วมาก่อนนะฮะ ไอ้ดังคนแรกคนที่สอง คนที่สองคนที่สามไอ้พลคนที่สี่เจมส์สุดท้ายกู
หนึ่ง นี่นะ
ลงยัง นับด้วยนะนับเองนะ
โอ้ย
อุ้ย
ไปไกลจังอ่ะลูกแก้วก็แตกไอ้เหี้ย
สองดังจะทำไงต่อครับ ว้าวโอ้นับเองนะ โอเค
สอง
ต่อไปทัด
มึงโดนกูมึงโดนกูแน่
ครับ
เก่าอ่ะไอ้นี่เป็นมือยาวเดี๋ยวมันเข้าหลุมได้ เหี้ยไอ้ดีนี่
พลไม่ได้ เออเก้าได้เก้าหนึ่งนะ เฮ้ย หนึ่งไว้แล้วโดนไหมเนี่ย โอ้
ไปกระเตกมันอีก สี่
หนึ่งสี่
ห้าหก
เฮ้ย เดี๋ยว
เจ็ด
โอ้
แปดทัด
ที่หนึ่งหายมั้ง เฮ้ยไปใจทัด
หนึ่ง
หนึ่งแล้ว
จอเฮ้ยห้ามเหวี่ยงเว้ยเสียงกัน มึงจะกูยิงในป่าแล้วนี่กูเบี่ยวมาให้แล้วเนี่ย
กูอยู่ไกลอ่ะ
นี่แม่เอาไม่ใครชนะโดนไหม
เลิกเล่น ขอไปทันดีนะ ดัง ยิง
เฮ้ย
มันเด้งสอง สาม
เยโร่
สี่ไม่โดนหรอก
ไม่โดนละ
โดนเปล่าเฮ้ย โอ้โหโคตรเซียน โอ้พลาดไปพลาดไป จะไปไหนโหแล้วหลุมอยู่อย่างไกล ไอ้เจมส์
เฮ้ย
เฮ้ยหลุมหนึ่งว่ะ
จ่อ
ยิง
ว่ากูเข้าได้เว้ย ว่ากูเข้าได้เว้ย สมัยเด็กเนี่ยเราเป็นเซียนลูกแก้วมาก่อนนะฮะ มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยเอาเข้าหลุมว่ะ
เฮ้ย
ตัวน่ะ
ไหนลูกไปทันปะ
ไม่รู้เลย
นี่ดิอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
เอา
ทุกตัว
สามแล้วมันกูแตกอ่ะ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
บ้าไหนหนนะ โอ้ย โอ้ย สมโพ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าวไม่ยิงพี่กอยาง
ไม่โดน
ไหนวะเนี่ย
ไม่จะยิงหนูเข้าหลุมอ่ะ
พี่เหมือนกันนี่ตอนนี้โดนหรือเปล่านี่
นะจะยิงข้าแล้ว
ไม่ได้หลุมสักหลุมเลยเนี่ย
กูยังไม่ได้
เอ้ยไม่ได้
มาสิอยู่ไหนวะ
กูอยู่นี่ไม่ดิ
ไม่กล้ามาใกล้หลุม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไม่โดน
เลย
เจม
ทำไมไม่มีคนมาใกล้หลุมเลย
ไปอยู่ไหนเนี่ย
ให้หนูมันหน่อย
ไปไหนดีกว่าอยู่ตรงนี้แหละยังไม่เข้าหลุมเก้าอ่ะเดี๋ยวกูเข้าหลุมหนึ่ง
ครับ
มึงไม่หนีมึงโดนมึง
โอ้ย ไปไหนวะนะ
ต้องดิดมาหาหนู เฮ้ย
โดนกูลาด
โดนเลย
เฮ้ยก็พี่อีกแล้ว
โอ้ไอ้แน่คนก้าวกูด้วยนี่
เอาสิ
ยาก
โดน เก้าไอ้เว้ย มา
มันว่ะ
จะพักทำไมวะ
พักเปล่าโดนไข่เลยนะพลนะถ้าโดนอ่ะ โดนไข่เลยนะ อันนี้มันชนะไง
มาใกล้ๆหลุมกันแล้ว ตาใครตาใคร
แปลก
เก้าโอ้กูจะมาไง มาไงจีนะ
ไม่โดน
เขาก็หลอดไปโดน
ยุงเข้าอีกแล้ว ยุงอีกแล้ว
เนิน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอานี่
โอ้เอาจริงเหรอ
เฮ้ย
เกือบโดนเกือบโดนแล้วเนี่ย โอ้แล้ว โอ้ เฮ้ย สอง 3
นี่มันทางของพี่โอเค
เลย
มันไม่เบียดขนาดนี้ว่ะ
5โดน
เฮ้ย
โอ้โหไปเล่นอะไรกันตรงนู้น
หลุมอะไร โอ้โห
สมัยเด็กเซียนลูกแก้ว
อุ้ย
เข้าหลุมไม่รอด
ดูนี่
อุ้ยไม่โดนไม่
ดูข้างหน้าเอง ต้องยิง
ผู้ตามฆ่าทุกคน
แปด
เฮ้ยไม่โดน
ตีตรงไหน
ไม่โดนเถอะ
ตามมันนี่หว่า
ถ้าจะเข้าหลุมเข้าไม่รอดตามมัน
นู่น
8
เก่งไหนอ่ะ
9
มานี่มานี่นี่
เฮ้ยตรงนี้โล่งกว่าเว้ย ตามมันแล้วนะเว้ยผู้ตามฆ่า
ต่อดังเลย พัดไม่มาเลย
ไอ้ดังตามฆ่าเข้าหลุมหนึ่งใหม่ดีกว่ามั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย มั่ง
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห มาเล่นให้ครบเล่นให้ครบดูใครจะเป็น number one เฮ้ยไม่โดนหรอกมึงเข้าหลุมไรเนี่ย
ชีวิตเปลี่ยนนะ
โอ้
ไปพัก
เฮ้ยไม่โดน โอ้โห เฮ้ย
ข้าคือผู้ชนะ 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 เป็นไงไอ้พวกบนบทลง
ไปไปลงโทษกันดีกว่า
เดี๋ยวเปิดตรงนี้ได้ไหม
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ ไปท้าจัดหน่อยท้าจัดหน่อย โอ้เรียบร้อย จัดให้พ้นหน่อย
อุ้ยทำไงอ่ะ ใส่หัวไม่แต่มันก็ไม่ติดหัวดิ
ตีไปเลย
อุ้ยมันเจ็บนะ
ไอ้เหี้ยตีเลยเบา
โอ้โหต่อให้ก่อนด้วย ชุบแป้งหน่อย
อุ้ยทำไมอ่ะอันนี้ไม่กล้าจริง
ไปตรงนั้น
ใจร้ายจากมา
ไอ้ตอนนี้คนลุกเลย
ขนาดนี้ไม่อยากทำแล้วเนี่ยพี่อ่อนให้เอง
พี่ดังนี่ฟ้าใจเลยเฮีย
พี่อ่อนให้พวกน้องๆเฉยๆหรอก
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่อง Nine P Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
แค่นี้ต้องชำระหรือเปล่าแต่ว่าผมไม่ต้องชำระแหละ
ไอ้เหี้ยแทนที่จะล้างกูก่อน
จริง
กูไม่น่ามาเลย ไอ้เหี้ยแล้วคนเมือกเลย
โอ้ยไข่อะ ไม่น่ารักเลย
แล้วผมอ่ะ
เนี่ยคนชนะเขามีสิทธิ์
เขาเรียกอะไร
แล้วกูไม่เป็นไอ้เหี้ย
กลุ่มบางเหียน
เฮ้ย แปลว่าเหี้ยอะไรวะ
ไข่ปะบางเหียนปะ
พี่สาวผม